ขายไปแล้วกระสอบน้อยหนึ่ง กระสอบเป็นทีมทีมงานกระสอบผมเมื่อเช้านี่ ยิงคนเดียวนี่ขายไปแล้ว <laughs> ยืนยิงที่เดียวเนี่ย
ค่าน้ำมันสบาย
เนี่ยดูเนี่ยยิงมาตั้งนานได้ปากแค่นี้
ๆอย่าเลยเขาบอกว่าขายไปแล้วสามโล
เออเนี่ย
อืม
ไปห้าร้อยยังเมื่อกี้โอ้ยนี่ร้อยเดียว ผมไม่เอาลังนู้นขายลังนี้ไว้กินมั่ง
ทั้งขายทั้งแจกเนาะ
เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าลังแล้วอย่างเงี้ย โคตรลังเลย
นั่นนั่นนั่นพี่ตัวใหญ่นั่นเห็นไหม สองตัวเลย ตายมึง
ไม่แม่น
ไม่ค่อยแม่นหรอก แต่ขึ้นมาเยอะๆขึ้นมาบ่อยๆ
ตอนนู้นไม่คนดูเหรอไม่มีขึ้นเลยข้างหลังเนี่ย จุด
บาด
มาวงแตกเลย
ซ้ำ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 ไปหน่อย
ใช่ไหม
ครับ
มาวงแตก
<laughs> ทีมงานผมไปไหน
เด็กกระเจิงเลย
ดับหมด
ผมหมุนเงียบกิ๊บแล้ว แต่มันก็มีอยู่
โอ้เท่าไหร่ครับ
ฮะ ถุงนี้แปดโลเหรอ ถุงโอ้ถุงนี้มันจะไม่สามสิบโลนั่นเหรอ
โอ้โน่นเหรอ
<laughs> นี่ก็เริ่ม ออกมาคือตาย เล็กใหญ่ไม่เกี่ยวออกมาคือตาย <laughs> อืมมาทันเว้ย ที่ เพิ่นนั่น
ดึงคืนสิซ้ำห้อย
สามโลร้อย
อยาก
ขายนางานนี่กระสัง <laughs>
ไม่ได้ซ้ำอยู่
นี่กระสอบนี่ครับนี่เต็ม อันนี้กระสอบ
กูบ่เชื่อบักค่าละบาทกูสั่งบักค่าละบักค่าตัวกู
นั่นๆไปแล้วไปแล้ว ชี้ไม่ได้เลยต้องยิงอย่างเดียว อันนี้ ซุ่มอันนี้ไปดิ โอ้เย็น อย่าเล็งนานอย่าเล็งนาน เล็งนาน ไม่โดน เจอปุ๊บยิงปั๊บเลยโดน พอลูกดอกไปถึงมันก็ไปพอดี เอาไหมครับมัน นี่
ใช้มือเดียวกัน
บอกแล้วใครบอกยิงเยอะ ครับผม <laughs> เต็ม ผมมาควัก
เออนี่น้ำแข็งไหลอยู่เลยเต็มมันซีแม่น้ำแข็งมา
ครับ นะครับนี่ นี่ก็ในกระสอบอีกครับ นี่ครับเต็มนะครับ นี่ก็อยู่ในกระสอบนี้อีกครับขายไปอีกส่วนหนึ่งครับ ถึงบ้านแล้วครับนู่นถังหนึ่ง นี่ถังหนึ่งเป็นถังหนึ่งครับ ครับนู่นสอบหนึ่งลืมนี่สอบหนึ่ง สอบหนึ่งครับ นะครับเดี๋ยวมาเท หนึ่งนะครับ สรุป สรุปผลงานครับ เดี๋ยว
เทลงมา
ครับสรุปผลงานนะครับ
ว้ายหนักนะครับ สอบเดียวก็เต็มแล้ว
โอ้กระสอบเดียวเต็มกระมังไงครับ นะครับ ได้ละ สอบน้อยสอบน้อย สอบน้อยอีกครับ ครับสอบน้อยอีกโอ้โห ครับ ก็สองถังคุณครับ สองถังอีกครับ
เอาน้ำแข็งมาโปะไว้สอง
แกงโปไว้โอ้ ลองทำทุงป้า
อันนี้ก็ เต็มนะครับนะครับ สรุปผลงานนะครับ ขายไปอีกประมาณสิบกิโลครับนะครับ สวัสดีครับ